สวัสดีครับพบกับช่องปูคนเลี้ยงควายเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มาสัมภาษณ์คุณตาที่คอกเหมือนเดิมนะฮะนี่ ขี่ซาเล้งมาครับเห็นคุณตากำลังทำอะไรทำคราดครับ คราดสำหรับ ใส่กับควายนะฮะ นี่ครับอันนี้ที่ผม ถ่าย รอบก่อนนะฮะนี่ ยังไม่ได้ลงแลกเกอร์นะฮะ ครับประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วแกก็ว่างงานครับนี่
ว่า
แกก็ <laughs> ทำอันนี้เพิ่มครับนี่นี่ เขาเรียกว่าคราดนะฮะ ใส่ฟันใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องนี่คุณตานี่ครับวางงานทั้งวันครับจูงวัวจูงควายของแกนั่นแหละแล้วก็มาทำนี่เลยครับ ทำคราดมีกี่ฟันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สิบสี่สิบห้า
สิบห้า สิบห้าฟันนะฮะ นี่ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวรอเสร็จสมบูรณ์ทั้ง นะครับทั้งที่โน่นกับ ที่นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะลงคลิป ตอนที่เสร็จสมบูรณ์ให้ดูอีกครั้งนะครับ ลงแลกเกอร์เรียบร้อย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำนี่ให้ดูจะทำแบบนี้
มาสัมภาษณ์แล้วเดินไปนั่นนุ่น ไปกิ๊กก้อยกิ๊กก้อยอะไรไม่รู้ครับ
นี่จะทำแบบนี้
เดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้ครับ แกทำสวยมากเลยฮะ เครื่องมือแกก็มีแต่อุปกรณ์ไม่มีเครื่องจักรนะฮะ มีแต่เครื่องที่ทำเกี่ยวกับมือนะครับ ดูแกจับเหลี่ยมจับอะไรนะครับนี่ สวยงามมากครับ ยังงงอยู่นะครับแกไม่มีแบบให้ดูนะครับแต่แกคิดคิดออกนะ <laughs> แบบก็ไม่มีโทรศัพท์ก็เล่นไม่เป็นนะครับ แต่คิดแบบออกได้นะฮะ ความจำดีมากครับไปเห็นแป๊บเดียวครับแกจำได้เลยฮะนี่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 จะทำให้ดูแล้ว ไหน
โคตรเธอเลย ผิดผิดแล้ว
นี่ ข้ออย่างน่าจอ
โอ้อะไรวะ
อันนี้แกว่าแกจะทำไปบริจาค วัดนะครับ ไปตั้งโชว์ที่วัด
โอเคแก่แล้ว
ทำเพื่อเป็นอะไรนะ วัตถุโบราณนะครับเอาไปตั้งโชว์ที่วัดนะฮะ
ให้เด็กรุ่นหลังมันรู้
เพราะว่าทุกวันนี้ก็มีแต่รถไถนะครับที่ คนรู้จักแต่ คราดคันไถที่ ใส่กับควายสมัยก่อนก็คนรู้จักน้อยครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีครับนี่
อืม นี่นี่นี่ทำแบบนี้
แล้วก็ลากมา
ลากไป นี่ เหลือไอ้ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่
โอ้ต้องเอาควายตัวเองมาฝึกสักตัวแล้วนี่
อืมอืม ก็ลากไปแบบนี้นี่
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
อืม
อ๋อใช่
อืม ลากไป นี่
ได้ตรงเงาะเงาะนั่นน่ะ
นะ
อนุดะนังกระลือไปติ
อันนี้ก็เดี๋ยวจะใส่ใส่เตรียม ควายก็อยู่ตรงนี้ควายก็อยู่ตรงนี้ อืม เดี๋ยวก็คัดใหม่แล้วก็ลงและ ลงเลกเกอร์นี่ แบบนี้แหละ
สวยงาม
เดี๋ยวจะใส่
มีหลายอย่างเหลือเกินครับ นี่ โอ้ยวันนี้ไม่ใส่กระดุมครับโชว์หุ่นนิดนึง
อืม
เพื่อสาวๆมาดูคลิปนี้จะได้เห็นคุณตาวัยหกสิบกว่า
หกสิบห้าหรือมั้ง
หกสิบห้า อายุตัวเองยังจำไม่ได้เลยครับตอนนี้ลืมลืมลงหลง
ลืมลืมแล้ว นอนก็นอนคนเดียวเมียก็ไม่มี
โอเคนะครับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวรอเสร็จทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะ มาสัมภาษณ์แกอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปูคนเลี้ยงควายด้วยนะครับสวัสดีครับ